ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผม NUTSILVER อยู่กันในเกม GTA V ในโหมดออฟไลน์นะครับวันนี้ก็อยู่กับแฟรงกินอีกแล้วนะ กับเสื้อผ้าชุดเดิมเลยนะจากคลิปไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับวันนี้เราก็จะมา ทำเหมือนเดิมกับทุกคลิปนะใครดูคลิปที่แล้วก็จะรู้ว่าคลิปนี้ผมทำอะไรนะครับ โอเคผมก็สำหรับวันนี้นะเราก็มีรถคันนี้มานะครับนี่ คันนี้เลยนะครับ Honda Jazz GK 2014 นะครับ โคตรเท่นะครับนี่แต่งมาเต็มแล้วนะไม่ต้องไปแต่งที่ไหนนี่ล้อทองด้วย ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ สุดยอดสุดยอดมีเขียนว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะ สุดยอดครับสีขาวคันนี้ป้ายทะเบียนเดิม นะ โอเค มา ดูข้างในรถกันบ้างรถคันนี้อาจจะข้างในแบบเละๆหน่อยนะครับแต่ว่าข้างนอกนี่โคตรแจ่มบอกเลยคันนี้ นี่ ข้างในก็ประมาณนี้ <laughs> อย่าไปดูมันเลยครับขับแล้วดูแต่ข้างนอกดีกว่านะ มีท่อด้วย นะแต่สังเกตว่ารถคันนี้ครับเวลาเราเบิ้ลเครื่องนะ <laughs> ท่อมันจะมากระพริบอยู่ตรงเบรกมือ <laughs> ตรงช่วงประมาณเบรกมือครับ <laughs> ไฟมันจะมาตรงช่วงเบรกมือสงสัยใครไป แต่งเพิ่มเติมผมเอาท่อไปใส่ตรงนั้นนะก็รถคันนี้ผมก็ได้มาจากเพจGTAV Mod Thailand นะครับ เอ้ยเพจนะไม่ใช่กลุ่มโอเค ก็รถคันนี้ผมก็ไปซื้อมาจากเพจนั้นนะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ นะ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ไปซื้อกันมาเล่นได้นะ สองสามคัน นี่เดี๋ยววันนี้เราไปขับรถเล่นนะ เดี๋ยวเราไปริมทะเลดีกว่านะ ไปให้ทุกคลิปไปนะริมทะเลเนี่ย ไม่รู้ครบทุกคลิปเปล่าไม่น่าจะทุกคลิปหรอกนี่ ไปเลย รถนี่ปีนข้างฝา ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้มา ทำ GTA มากเท่าไหร่นะเพราะว่าติด Forza นะเอาง่ายๆ Forza แล้วก็ เล่นเกมกับเพื่อนด้วยบางทีนะเพื่อนมาชวนเล่นก็เล่น นะครับ ช่วงเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนี่ ไม่ค่อยมีใครมาชวนเล่นอะไรนะก็เลยทำแต่ GTA นะ ไปเลยโอ้โหโอ้โหชนหมด ผมไปซื้อ Forza มาไงผมก็ติดไงช่วงนี้แล้วมันขับรถอย่างยากอ่ะขับแบบคุมยากมากว่าใช้คีย์บอร์ดเล่นนี่ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ ต้องประมาณจอยพวงมาลัยจอย Xbox เนี่ยถึงจะสบายโอ้โหกระโดดมาเหยียบหลังคารถคันนี้นะ แทบพังนะครับ นี่ลากมานี่เลย โอ้ลากไม่ไหว ก็อย่างที่บอกไปซื้อมาตอนแรกครับโอ้โหแบบกระตุกมากนะโคตรกระตุกเลยไม่รู้มันจะกระตุกไปถึงไหนนะ ผมซื้อมาผมก็ปรับภาพ มีเดียมนะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องปรับมีเดียมเนี่ยมันถึงจะลื่นนะ ผมก็เลยลองปรับแล้วแม่งกระตุกเฉยผมงงมากนะก็เลยออกไปแล้วให้โปรแกรม NVIDIA ตั้งให้นะ ก็ตั้งแล้วมันก็ลื่นนะเสร็จแล้วก็ผมก็ลองไปปรับไฮเล่นๆเอ้าแม่งลื่นกว่าที่ NVIDIA ตั้งให้ <laughs> นะภาพสวยด้วยลื่นด้วยแล้วก็สักพักมันก็ นะแม่งเริ่มเสื่อมอีกแล้วนะ ก็ แม่งก็กลับมากระตุกก็เลย ผมก็เลยไปปรับให้มันเป็น very low ทุกอย่างก็เล่นได้แล้วนะ ช่วงนี้ก็ติดอยู่ <laughs> นะมันเดซิ่งรถนะครับ ก็ GTA เดี๋ยวผมจะปลดแบนอีกประมาณ วันสองวันเนี่ยแหละนะ จะได้กลับมาซ่าเหมือนเดิมแล้วมาคลิปในออฟไลน์ก็อาจจะมีน้อยลงหรือไม่ก็ไม่ทำเลย ผมว่าน่าจะเป็นน้อยลงมากกว่านะเพราะว่าผมก็จะทำต่อไปเนี่ยนะรถทะเลกูมันอยู่ไหนเนี่ยแม่กูขับมาเป็นชาติแล้วแม่งยังไม่ถึงเลย เนี่ยโอ้โหเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ย ขับมาให้มันถึงซะหน่อย โอ้ต้องวนกลับอีกโอ้ เสียเวลาจริงๆนะครับเอ้าแล้วก็ให้เป็นเอ้าโอ้โห GPS กวนตีนได้น่ะชนเลยฮะ GPS มันกวนตีนนะครับนะเกมนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้นี่ไม่ตัดทั้งคลิปเลยดีกว่านะเอาไว้คลิปที่ตัดจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้ผมมีเรื่องมาเล่านะ <laughs> มีเรื่องฟอร์ซ่ามาเล่านะครับ มันก็เลยเดี๋ยวถ้าตัดก็มันจะแบบขาดช่วงต่อนะ ก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆอย่างเงี้ยแหละนะไม่รู้เกมอัปเดตอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า ไม่ สกิปคุกยังใช้ตัวเดิมได้นะไม่เล่นหลายวันเลยนะ GTA เนี่ย โอเค เล็กไป นะ รู้สึกไม่ค่อยจะแรงเลยเครื่องที่ปรับไว้เท่าไหร่ นะ ไปเลยครับวาน มาจังหวะนี้ครับเหยียบไป180 190ครับ200ไหม200ไหม ผมว่าผมไปเล่นฟอร์ซ่าเยอะแน่แล้วกลับมารู้สึกไม่ค่อยจะแรงนะขับแต่เฟอร์รารี่ครับเล่นเกมนั้น <laughs> นะ กลับมาขับ Honda Jazz นี่แบบโอ้โห ความรู้สึกนี่เปลี่ยนไปเลยนะ อันนี้เน้นขับชิลนะเกมนั้นแม่งเน้นแข่ง นะ บางคันก็มีขับชิลบ้างก็มีนะ นี่ลุงทะเล นะไอ้นี่ก็เล่นโทรศัพท์นะ เอา หันหน้าเอามองอะไรฮะเอาวิ่งหนี วิ่งหนีไปไหนฮะยิงไม่ค่อยจะตายเนี่ยฮะ เนี่ยไม่ค่อยจะตายเนี่ย แต่ดูดิ หาอะไรเล่าแม่ นะดีๆมามองเรานะ ไปเราไปกันต่อดีกว่าแม่มาถึงทะเลแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะเดี๋ยวขอปรับภาพก่อนเดี๋ยวแบบแสงแม่ง แสงกากมากนะเป็นแสงที่โคตรโง่ เดี๋ยวต้องเอาประมาณนี้ morning ไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นworld แล้วก็ เดี๋ยว world หาเลยแล้วก็ better ดิ better weather weather นี่ต้องออกสำเนียงแล้วก็ extra sunny นะครับนี่แจมบอกเลยแจมโบ๊ะบะนะ แจมโบ๊ะแจมบะนะครับคันนี้ ใครแม่งยิงกันอย่าไปสนใจครับเราชื่นชม Honda Jazz เราดีกว่านะแม่งโคตรสวยเลยครับบวกกับมอดภาพสวยของ เดี๋ยวยิงกันอีกแล้วแม่น่ารำคาญจริงๆตำรวจพวกนี้ แล้วมึงขับตีคู่กูอีกมึงยิงกูไปเนี่ยตำรวจเอาดูขับดิเอาล้อหลุดไปเลย ตำรวจแม่งสมองนะครับ ไปดีกว่าเรา ออกนอกเมืองมากครับขับแต่ในเมืองน่าเบื่อนะเบื่อหน่าย เอาขับรถโอ้ยตายแล้วนะ ขำหาอะไรกันเอาฟักมีพี่มึงสินะ ก็ด่าหมดเลยนะ นี่ ไปลงไฟแดงไม่จอดครับรถคันนี้ไม่มีคำว่าจอดอยู่แล้วไอ้น้อง อ้าวรถช่องสิงคโปร์ก่อนนี่ ไปเลยครับโอ้โห ชนเสาไฟฟ้าครับถึงกับรถหมุน ชนตูดเลยไม่ใช่ชนตูดชนคน เอาตูดชนคนนะ ไปแล้วผม ปิดเทอร์โบไปครับแน่ไม่ค่อยได้เล่นกดซะหน่อย ไปเลยครับผมโอ้โหเนี่ยเสยต้นไม้แถมกระตุกอีกหน่อยนึง นะครับ มา ไปกันต่อเลย ชนหมดอะอะไรบ่นอะไร เงียบเงียบเงียบ นะ เอาชนรถโฟก นะ รถขับเครื่องล้อหน้าครับรถเรา นี่ถึงจะขับเครื่องล้อหน้านี่ก็ยกล้อได้นะครับคันนี้ มาดูมันยกได้ป่าวะ เอารถในเกมที่มันขับเครื่องล้อหน้ามาทำมันยกล้อได้นะแต่คันนี้ไม่รู้ได้ป่ะ ว้ายยังยกได้เลยแน่แต่ว่าแรงหมดนะเพราะว่ามันขับเครื่องล้อหน้านะอย่างที่บอกเฮ้ยใครแม่งจะเอาเรื่องวะเฮ้ยมึงจะเอาเรื่องเหรอวะเอาปะล่ะเอาปะล่ะมี AK ทองนะเว้ยลุงเนี่ยลุง อย่าห้าวลุงอย่าห้าว ลุงแม่งห้าวเนี่ย ไปเลย ปิดเทอร์โบไปครับว้านโอ้โห ยาวๆไปครับผมโอ้โห โอ้โหดูสภาพรถ ดูสภาพรถพี่แกตอนผมชนนะครับเดี๋ยวอ้อมไปดู ล้อเปิดกันเลยทีเดียวนะ กลายเป็นรถLiberty Walk กันเลยทีเดียวนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ยรถแท็กซี่อย่ามาเฉี่ยวชนรถพี่ รถพี่ชนแล้วมันไม่มีรอยนะอย่ามาเฉี่ยวนะเดี๋ยวรถน้องจะเป็นรอย พูดอะไรกูวะ <laughs> นะครับ โอ้ยชนโอ้โหชนราวนะครับราวตักผ้านะคนละเรื่องกันแล้วอย่างนั้น โอ้โหกดเทอร์โบทีตูดลอยเลยนะ แหม เอาบีบแต่เอาบีบแต่ห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอเดี๋ยว แหม โอ้ยข้างหน้าปั๊มเว้ย ปั๊มเหรอว้านปั๊ม เสร็จพี่แล้วน้องเออโอ้โหไม่ชนไม่พังแล้วนี่ไงเราฮะ คนที่ลงไปนอนตายเลยนะ นี่ว่า คนถึงกับลงไปนอนตาย รถนี่ถึงกับอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรนี่มันคือเศษอะเอาน่าจะเป็นเศษซากปั๊มน้ำมันนึกว่าเศษรถนะครับ โอ้ยิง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  ยิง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 ให้หมด ปั๊มกันให้หมดนะ ปั๊มอะไรไม่มีเด็กปั๊มนะครับ ไม่มีเด็กปั๊มก็เสร็จพี่สิน้อง ไปเลย นั่นนั่นนั่น โอ้โห คันนี้ไม่น่าจะดิฟได้ครับเครื่องล้อหน้า แรงไม่น่าจะเยอะนะครับ ไอ้รถคันนี้ความจริงมาขับเครื่องล้อหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ส่วนมากรถเก๋งในประเทศไทยขับเครื่องล้อหน้าหมดแหละนะ ไปเลยเนี่ยลอยกลางอากาศ นี่กดภาพสโลว์จะได้แบบขับรถได้ ดูโหดขึ้นนะครับ นี่คุมรถอยู่หมดบอกเลยไม่มีการดิฟเดฟอะไรทั้งนั้นนี่ นั่นติดเทอร์โบแล้วผมจังหวะนี้ ปุ้งเฮียโอ้โหลอยขึ้นฟ้าเลยทีเดียวนะสตันหน่อยมานี่หมุนหนึ่งรอบสองรอบไหมขอให้ถึงสองรอบ นี่เอาตูดกระแทกลงนะ ตูดนี่ดำเลยนะไม่ใช่นะ <laughs> มันเป็นคาร์บอนอยู่แล้วนะ ไปเลย นั่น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  ดิ่งพระสุธา โอ้โห กูแฉะกันเลยทีเดียวนะ เนี่ยกวางถึงกับวิ่งหนีกวางบอกอะไรหล่นใส่หัวกูวะเนี่ย เกือบตายแล้วใช่ไหมกวางไม่คิดอย่างนั้นแน่นอนนี่ครับ ไปไปขึ้นไป เนี่ย รู้สึกมันเล่นเกม GTA กลับมาเล่นเกม GTA รถแม่งช้ามากนะจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆมันก็อย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่า ผมไปติดไอ้นั่นไง ติดฟอร์ซ่าไงนี่ยังไม่จบใช่ไหมยังไม่จบยังไม่จบก็จบเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นะก็สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ นะสวัสดีครับผมชนกวางก่อนชนกวางก่อนกวางจะไปไหนลูกแม่งกวางแม่งเบรกกวางแม่งเบรกเอากวางตัวหน้าก็ได้เอากวางสีขาวเอาโอ้ยไม่ต้องชนกันได้อย่างนี้นะ <laughs>